จุดยังจุดยัง
เออ ไอ้เหรอเออ มาเลยมาเลยมาเลย สวัสดีครับผม
บ่บ่ท่านได้ให้เงินเล่านะแต่มา
อันนี้ไหม
เดี๋ยวพาปล่อยโคมครับบัดนี้
ขอแต่มา
สี่สิบกว่าแผ่นนะครับนี่ เดี๋ยวพาปล่อยโคมบัดนี้
สองร้อย
กำลัง standby นะครับทีมงาน
ไปกับโค้งเยอะบัด
ขาดเด้อขาดเด้อเจ้าระวังไหมครับ
เบาเบาเบาโอ้ยโอ้ตัวนี้
นั่นแตกแล้วเห็นมั้นั่นตาขาดแล้ว อัน
ขาดเป็นยัง
ตามมันตึงแน่หน่อยอันนี้เด้อจ้าประทัดจุดไปเลย ลมเอ้ยขอก่อนแป๊บนึงเด้อ เฮ็ดมาลำบากน้ำคมเลย เฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวติดหยากน้ำ
เออเอออยากไปแล้ว
จับจับมุมมาบ่จับมุมมันจับจับจับมุมพ่อเออทะทะบ่บ่ต้องจับสั่นทะเอานะทะเอานะครับเออ
ปล่อยสุกปล่อยสุกเด้อจับพินไอ้ ที่ยังวะ พอมันซื้อจะได้ ฮะ อีอู้อีอาเนี่ยพอมันซื้อจะได้คุณลืมว่ะ ฮะอีอู้ อู้ใจ
เออทะเอาสั่นเลยพี่เขียวทะเอาสั่นเลย
เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
โอ้ก่อนเด้อแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จังหวะเดียวเลย
ไปไปไป ไปปล่อยทุกปล่อย
ถ่าย
มัน
นี่เอาไอ้นี่มาท่านี่มึงปาคัดแล้ว ถ้าถ้ากาไว้ถ้า
สั่นเอาเป็นหยังครับ
โอ้ยบ่ไอ้นี่นะโอ้
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
ยังยังยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา
มันขึ้นบ่
ยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นท่านเต็ม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยปล่อยแล้วพี่เขียวอย่าจับสั่นมันแตกทะเอาทะเอา เบาอย่า อู้แตกไงวะ
แตกไงหมองนี้ยังไง นี่มาแตกนี่
มันจะขึ้นเลยได้นี่ ตั้มเพื่อน
โอ้ยนี่นี่เจ้านี่เจ้านี่
ทูบแล้วเราบ่ทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอา
เอายัง
จุดยังจุดยัง
เอายัง ไอ้เหรอเออ มาเลยมาเลยมาเลย
เออ เออเอาไป
เออขึ้นแล้ววะดิ เออ
เอาแล้วขยับไปชนทางพลัง
อย่าแต่นักประทัดเดียว วานอัดบ่เต็มเราไม่ใช่นี่ อัดบ่เต็มเลย
มันมันไปเรื่อยๆได้ป่ะนี่มันไปเรื่อยๆไป
โอ้มาไล่ของวะ
มันไล่ของแล้วนั่นไปของก็ไอ้
บ่แม่นว่าสิลงอยู่ของหัว
มันหนักลูกบอลอยู่ดูขาลูกบอลแตก
มันหาลมอยู่นี่
มันของก็ลูกบอลนั่น
เออเดี๋ยว
มันตกดอก
บ่ตกดอกแต่ขึ้นได้ขึ้นแล้ว
เสื้อนี่นะ
บ่ตก
ตกบ่
เขาจะหาลมโอ้ลมเองเขาเอง โอ้เขาจะหาลมเอง
ขึ้นแล้วนั่น
เออขึ้นแล้วเออน่ะขึ้นแล้ว เออน่ะ น่าเห็นบ่น่ะเอาลมแล้ว เออเห็นบ่น่ะ
มาไล่รุดเลยนะไม่ใช่มาไล่มันรุดออกจากกันเหรอ
เออ
มาไล่รุดแล้ว
รู้แล้วเอาเอาลงแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ประทัดประทัดของหมด
เออไปแล้วพอดีไปแล้ว
คือมันมาแตกมัน
เดี๋ยวใจเย็น
เออ
แม่นโห
ไล่โลด
เออไปแล้วพอดี
ปากที่ปาก
เออ
ถ้าขึ้นบ้านนี่แล้ว
พูดอ่ะ ตั้งแล้วเต้ขึ้นแล้ว
มันอยากรวมอยู่มันยังเอาลง
อืมตกบ่นั่น
ไปเลยได้บัดนี้
แม่นตกหรือมันพี่
ลมมันตีลง
โอ้มันแตกหลายน้ำบ่ตกดอกนั่น
โอ้ประทัดประทัดประทัดแตกไปเลยเอา
ประทัดเงาอ่ะจ้า อ่ะประทัดแตกแล้ว
ขึ้นแล้วบัดนี้คันว่าคันว่านี่บ่อยู่มันเบาประทัดแล้วมันก็
แต่ว่าแดดบ่ค่อยมีนำเนี่ยเรื่องของเรื่อง
อะไร
อู้ไก่แห้งแบบนี้
มันดึงมาไล่
อู้หน่อยๆอะ